สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher ก็จะมาพาเด็กๆทำ box set นั่นเองค่ะ box set วันนี้นะคะก็จะอยู่ในรายวิชา Science ค่ะ หรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ชื่อชิ้นงานของเราก็จะเป็นเรื่องของปลูกต้นไม้รักโลกค่ะ ซึ่งอยู่ใน topic เรื่องของดินในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมกับ teacher เลยค่ะ 1เลยนะคะ เราต้องเตรียมดินค่ะ ดินร่วน ดินเหนียวค่ะ ดินทรายค่ะ และก็มีเมล็ดพืชค่ะ แก้วพลาสติกค่ะ เราต้องใช้แก้วพลาสติก 3 ใบนะคะ และก็เชือกค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นเชือกสีอะไรก็ได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ หรือว่าอุปกรณ์การตกแต่งของเด็กๆก็ได้ค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆคะเด็กๆต้องเจาะรูที่ก้นแก้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ teacher ให้นักเรียนให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจาะรูแล้วมันจะโดนนิ้วของเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังหรือให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้ค่ะ เรามาเจาะรูที่ก้นแก้วนะคะ เจาะเพื่อที่เราจะระบายน้ำเจาะทั้ง3ใบเลยนะคะพอเราเจาะรูเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ เราเจาะรูที่บริเวณด้านข้างนะคะของแก้วนะคะ ทั้ง2ด้านเลย เพื่อที่เราจะเอาไว้ร้อยเชือกแขวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาร้อยเชือกที่เราเจาะรูด้านข้างกันค่ะ เด็กๆก็ร้อยไปทั้งสองข้างเลยนะคะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยจับก็ได้ค่ะ teacher ก็จะร้อยให้มั่นคงนะคะ ให้มันอยู่นิดนึง ร้อยให้แน่นนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องเอาไปสำหรับแขวนนะคะ เราจะร้อยเชือกทั้งหมด3ใบเลยค่ะ สมมุติว่า teacher ร้อยเชือกเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด3ใบเลย เราก็เตรียมวางไว้ได้เลยค่ะ เด็กๆก็ร้อยเชือกทั้งหมด3ใบเช่นกันนะคะ เมื่อเราร้อยเชือกทั้งหมด3ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเด็กๆ เราก็จะเตรียมดินที่เราเตรียมไว้นะคะนำมาใส่แก้วทั้ง3ใบเลยค่ะ โดยแก้วแรกนะคะ เราจะใส่เป็นดินร่วนค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ และแก้วที่2ค่ะนักเรียนค่ะ เราก็จะใส่เป็นดินเหนียวค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ และแก้วที่3ค่ะเราก็จะใส่เป็นดินทรายค่ะ พอเราใส่ดินทั้งหมด3แก้วแล้วนะคะเราก็จะใส่เป็นเมล็ดพืชนั่นเองค่ะเราก็จะเอาเมล็ดพืชใส่ในแก้วทั้ง3ใบเลยนะคะในทั้ง3ดินที่เราใส่แก้วไว้เลยค่ะ โอเคค่ะเราใส่เมล็ดพืชทั้ง3แก้วเสร็จแล้วนะคะเด็กๆคะเราต้องตกแต่งลวดลายที่กระถางต้นไม้ของเราค่ะเราจะใช้เป็นสติกเกอร์ตกแต่งนะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งพร้อมกับ teacher เลยค่ะ แล้วแต่เรานะว่าเราจะตกแต่งเป็นลักษณะแบบไหนตามความต้องการของเราเลยนะคะอาจจะตกแต่งน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะอยู่ที่ว่าเด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะว่าจะตกแต่งในลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะตกแต่งทั้งหมด3ใบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆตกแต่งลวดลายที่แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะเด็กๆก็หมั่นรดน้ำทุกวันนะคะแล้วเด็กๆก็สังเกตดูนะคะสังเกตการเจริญเติบโตนะคะของพืชในแต่ละชนิดของดินนะคะว่าดินร่วนพืชลักษณะของพืชการเจริญเติบโตของพืชเติบโตอย่างไรนะคะแล้วก็ดินเหนียวการเจริญเติบโตของพืชเติบโตแบบไหนนะคะและสุดท้ายค่ะดินทรายการเจริญเติบโตของพืชเติบโตในลักษณะใดค่ะเด็กๆก็คอยหมั่นสังเกตนะคะทุกวันทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะสังเกตสักประมาณ2สัปดาห์นะคะเด็กๆหมั่นรดน้ำนะคะแล้วก็คอยสังเกตนะคะว่าพืชแต่ละชนิดมีลักษณะการเติบโตเป็นอย่างไรนะคะแตกต่างกันหรือไม่นะคะประมาณสัก2สัปดาห์เดี๋ยวเด็กๆนะคะถ่ายรูปผลงานที่เด็กๆทำนะคะและก็การเจริญเติบโตของพืชนะคะส่งมาให้ที่ครูประจำชั้นได้นะคะเพื่อที่จะเป็นคะแนนเก็บนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher พรสวรรค์ก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ